สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความพิเศษของเดือนพฤษภาคมนั้นก็คือ เป็นเดือนแรกที่จะได้รับอิทธิพลการโคจรยกย้ายของดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นะคะ ดังนั้นแต่ละลัคนาราศีมาวางแผนชีวิตมาฟังคำพยากรณ์เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีจังหวะที่ดีหลายอย่างเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของคุณ ดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการโคจรโยกย้ายราศี ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีนั้นก็ถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ จะทำการโคจรยกเข้าสู่เรือนปุตตะของดวงชะตา จะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกร จะได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นคน เป็นเรื่องของการงาน เป็นการเดินทาง เป็นโปรเจกต์ หรือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆค่ะตัวของคุณจะได้ออกนอกกรอบเดิมๆ จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในดวงชะตา ดาวพระพฤหัสจะเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะ อยู่ที่ราศีพฤษภนี้เป็นระยะเวลาหนึ่งปีเต็มโดยประมาณ นับตั้งแต่เมษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงช่วงเมษาพฤษภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ ก็จะเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับชาวลัคนาราศีมังกร ก็จะมีทั้งคนที่หวังดี คนที่พึงประสงค์ดีต่อคุณ และมีทั้งคนที่ไม่หวังดี และพึงประสงค์ร้ายต่อตัวคุณได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรก็ต้องเลือกคบคน ต้องดูคนให้เป็นด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ ในช่วงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพุธจากเดิมที่เคยทำการโคจรร่วมกันกับดาวพระอังคาร และโคจรร่วมกันกับดาวพระราหูในเรือนสหัชชะ คุณอาจจะเจอกับเรื่องราวที่ไม่ได้ดั่งใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูด การเจรจา การสื่อสาร การทำข้อตกลงสัญญงสัญญาต่างๆ รวมไปถึงการเดินทางและก็เรื่องของคนด้วย อาจจะมีหลายเรื่องหลายราวที่ทำให้คุณรู้สึกมีความเครียด มีความกังวล หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นไปดั่งใจคิด ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ เพราะดาวพระพุธเจอกันกับดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวคู่ดาววิวาทะ เป็นดาวอริดาวศัตรู และดาวพระพุธก็เจอกันกับดาวพระราหู ไม่ถูกกันอีกค่ะ สำหรับดาวคู่นี้ เท่ากับว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ชาวลัคนาราศีมังกรก็เจอกับเรื่องราวหนักอกหนักใจไม่น้อยเลยทีเดียวแต่พอหลังจากวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพุธได้ทำการโคจรย้ายออกจากการร่วมกันกับดาวพระอังคารและดาวพระราหูแล้ว เท่ากับว่าจะไม่เจอกันกับดาวคู่อริคู่ศัตรูแล้ว จะเหลือแค่ดาวพระอังคารและดาวพระราหูที่ยังสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะดาวพระอังคารเป็นดาวธาตุลม ดาวพระราหูเองก็เป็นดาวธาตุลม เมื่อลมกับลมมาเจอกันย่อมเป็นลมกองใหญ่มากยิ่งขึ้น และมาเจอกันอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา ก็จะส่งผลดีแก่ชาวลัคนาราศีมังกรในแง่มุมของ connection การติดต่อ การเจรจาประสานงาน การค้าการขายก็จะดีมากยิ่งขึ้น ดาวพระอังคารเป็นดาวแห่งความขยันขันแข็ง ช่วงนี้คุณ active คุณกระตือรือร้นในแง่มุมของการทำงานได้เลยนะคะ การพบปะผู้คน การเข้าสังคมต่างๆ จะส่งผลดีต่อตัวคุณเป็นอย่างมาก ส่วนดาวพระราหูที่สถิตอยู่ในเรือนสหัชชะนี้ หากชาวลัคนาราศีมังกรทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์ สื่อโซเชียลมีเดีย หรือทำงานเกี่ยวข้องกับผู้คนจะมีมุมที่ดีค่ะ คุณจะเจอกับกัลยาณมิตรที่ดี คุณจะเจอกับแง่มุมใหม่ๆ แนวคิดใหม่ๆ ที่เข้ามาปรับเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรให้ดีมากยิ่งขึ้น ดาวพระพุธที่ได้ทำการโคจรย้ายออกจากเรือนสหัชชะนี้ ก็ได้โคจรเข้าสู่เรือนพันธุของดวงชะตาค่ะ และดาวพระพุธที่เข้ามาอยู่ในเรือนพันธุได้มาเจอกันกับดาวพระศุกร์และมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งการมารวมตัวกันของดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ ถือว่ามีความพิเศษเป็นอย่างมากเลยนะคะ พิเศษอย่างไรประการแรก ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำค่ะ จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีเสน่ห์ มีเงินมีทองไหลเข้ามาเทเข้ามาดั่งสายน้ำ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมาเสพสมจนสมสาม หากชาวลัคนาราศีมังกรฟังคำกลอนเหล่านี้อาจจะมองถึงในแง่มุมของความรักความใคร่หรือกามอารมณ์ แต่คู่ดาวพระพุธและคู่ดาวพระศุกร์ที่มาเจอกัน จะส่งผลต่อด้านการงาน การพูดการเจรจาการสื่อสารให้กับตัวคุณด้วย เพราะฉะนั้นในระยะนี้ก็จะเป็นลักษณะของปากพารวยค่ะ การพูดจาเจรจาสื่อสารของชาวมังกรจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณ จะนำให้คุณนั้นมีความมั่นคงและก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน ส่วนดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวคู่สติปัญญา คู่ดาวแห่งการแก้ปัญหา เป็นคู่ดาวแห่งการประชาสัมพันธ์ หากชาวลัคนาราศีมังกรมีธุรกิจมีกิจการงานเป็นของตัวเอง จังหวะนี้โปรโมทสินค้าทำการตลาดในทางออนไลน์และออฟไลน์ได้เลย หรือตัวคุณมีปัญหาอะไร มีเรื่องราวจุกจิกอะไร เมื่อคู่ดาวคู่นี้มาเจอกันจะหาทางออกทางแก้ได้ดีมากๆ คุณจะมีทักษะการใช้ความรู้ ใช้ความสามารถที่คุณมี มาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงการพูดการเจรจาก็จะส่งผลทำให้คนรักเมตตาและเอ็นดูตัวคุณด้วยค่ะ คู่ดาวที่สามคือดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ที่มาเจอกันนี้ถือเป็นดาวคู่สมพล คู่ดาวสมพลคู่นี้จะส่งผลทำให้เจ้าชะตานั้นมีลาภยศเกียรติยศ มีชื่อเสียง มีเครดิตดี ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจในตัวคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อกูลสนับสนุน อย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าเมื่อดาวสามดวงโคจรมารวมตัวกันแบบนี้ถือว่ามีความพิเศษอย่างมาก คุณจะมีทั้งบารมี จะมีทั้งอำนาจ มีทั้งเสน่ห์ มีความสำเร็จ มีความราบรื่นในด้านการทำงาน และรวมไปถึงการหมุนเวียนเงินด้วย ดาวสามดวงนี้โคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนพันธุ เล็งไปยังเรือนกัมมะก็จะส่งผลดีเกี่ยวกับการงานของชาวลัคนาราศีมังกรด้วยค่ะ ชาวมังกรทำธุรกิจการค้าใดที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านนะเกี่ยวกับการเช่าโรงแรมคอนโดหอพักจะมีมุมที่ดีอย่างมากในระยะนี้เลยทีเดียวค่ะ และญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหาย คนรอบข้างตัวคุณ connection ที่คุณรู้จักก็จะให้การช่วยเหลือด้วยนะคะแต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนั่นก็คือ ให้ระมัดระวังญาติพี่น้องเจ็บป่วยไม่สบาย ให้ระมัดระวังการสูญเสียญาติพี่น้องเพราะดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ เมื่อโคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนพันธุ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่ชาวมังกรบางคนเนี่ยอาจจะสูญเสียญาติพี่น้อง สูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพรักและนับถือ หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องแยกกันอยู่ ย้ายบ้านห่างจากคนรัก ห่างจากญาติพี่น้องที่รัก ห่างจากเพื่อนที่รัก ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมังกร ดาวพระราหูนะคะ ก็คือดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ดาวพระราหูก่อนหน้านี้สถิตร่วมกันกับดาวพระพุธอย่างที่สมัยได้บอกไปซึ่งเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรู ดังนั้นก่อนหน้านี้จะมีรายจ่ายค่อนข้างจุกจิกค่ะ เดี๋ยวก็จ่ายสิ่งนั้นเดี๋ยวก็จ่ายสิ่งนี้ต้องใช้เงินในการแก้ปัญหา ต้องหมุนเงินตลอดเวลา แต่ตอนนี้ดาวพระพุธย้ายออกแล้วย้ายเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลทำให้ดาวพระราหูมีกำลังมากยิ่งขึ้น ดาวพระราหูร่วมกันกับดาวพระอังคาร การเงินการทองก็จะคล่องตัวมากขึ้น การเดินทางการติดต่อการเจรจาประชาสัมพันธ์ งานออนไลน์ การพบปะการเข้าสังคม connection ใหม่ๆ ล้วนแล้วแต่จะเกื้อกูลผลักดันสนับสนุน ให้งานที่ชาวลัคนาราศีมังกรหยิบจับทำอยู่นั้น ก่อเกิดลาภผลก่อเกิดผลประโยชน์และมีเงินหมุนเวียนไหลมาเทมา ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ก็โคจรสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตา เป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นได้เจอกับขุมทรัพย์ทางการเงินค่ะ ตัวคุณจะมีความขยันมีความแอคทีฟหยิบจับทำสิ่งใดสิ่งนั้นก็เป็นเงินเป็นทอง และดาวพระเกตก็ยังโคจรมาร่วมกันกับดาวพระเสาร์ในเรือนกระดุมพระอีกโอ้โหยิ่งเป็นแรงกระตุ้นให้กับชาวลัคนาราศีมังกรได้พบเจอกับเรื่องราวของความร่ำรวยมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือค่ะและอย่างที่สมัยได้อธิบายไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วนะคะว่าดาวพระพฤหัสบดีนั้นได้ทำการโคจรยกเข้าสู่เรือนปุตตะปุตตะก็หมายถึงงานเสริมช่องงานเสริมช่องงานพิเศษและหมายถึงโชคลาภดังนั้นการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยไม่น่าห่วงเลยมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองลงทุนหรือเทรดหรือเก็งกำไรก็เหมาะมากๆเลยทีเดียวนะคะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรหากคุณทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้วไม่ว่าอุปสรรคปัญหาใดๆจะเข้ามาคุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะดวงชะตาของชาวมังกรยังถือว่ามีความเข้มแข็งอยู่มากเพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดีทำดีประพฤติดีมีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้างหมั่นทำบุญทำทานและหมั่นรู้จักการแบ่งปันหมั่นที่จะรู้จักการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอสมัยก็เชื่อว่าสิ่งดีๆเหล่านี้จะเกื้อกูลและส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรประสบพบเจอกับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะหากท่านใดเป็นชาวมังกรและเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็ขอให้คุณพูดสิ่งดีๆแก่ตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมรับเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงมาเป็นแรงกระตุ้นมาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้ประสบพบเจอกับความสำเร็จค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ